คำว่า อวิชชาหุ้มห่อโลก หมายถึงอะไรคะพ่อ
ชาวพุทธเราต้องเข้าใจคำว่าโลก โลก ไม่ใช่ว่าโลกที่ มนุษย์เราอาศัยอยู่นะ ไม่ใช่โลกที่มนุษย์เราอาศัยอยู่ แต่เป็นโลก โลกในวินัยของพระอริยะ โลกวินัยของพระอริยะ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า แม้อุปาทานอุปาทานขันธ์ทั้งห้า ก็ชื่อว่าโลก อุปาทานคือเครื่องยึดถืออุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นอะไรอ่ะ ก็ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ย ถือว่าอุปาทานขันธ์ทั้งห้าชื่อว่าโลกในวินัยของพระอริยะ เห็นครั้งหนึ่งได้ยินครั้งหนึ่งเห็นได้ยินรู้กลิ่นรู้รสรู้โผฏฐัพพะเนี่ยขันธ์ห้าเกิด นะไม่ใช่ว่าขันธ์ห้านี่คือตัวเราทั้งตัวนี่คือขันธ์ห้าไม่ใช่วันวันหนึ่งตัวเราไม่ใช่มีแค่ห้าขันธ์มีเป็นหมื่นเป็นแสน หรืออาจจะล้านขันธ์ก็ได้เพราะว่าคิดครั้งหนึ่งเนี่ย ขันธ์ห้าเกิดเห็นครั้งหนึ่งขันธ์ห้าเกิดได้ยินครั้งหนึ่งขันธ์ห้าเกิดแล้วเราเห็นกี่ครั้งอะวันหนึ่งได้ยินกี่ครั้งเพราะฉะนั้นมีเป็นหมื่นแสนหรืออาจจะเป็นล้านครั้งในวันวันเพราะฉะนั้นถ้าเราปล่อยไป เราก็ถูกอกุศลเคี้ยวกินเราจะต้องพิจารณาโลกพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสคำถามของอชิตมานพว่า อวิชชาหุ้มห่อโลก อวิชชาหุ้มห่อโลกหมายถึงอย่างไร หมายถึงอวิชชานี้คือความไม่รู้ลักษณะรูปนามที่กำลังปรากฏตามความเป็นจริงอันนี้คืออวิชชานะ หุ้มห่อโลกก็หมายความว่าเราเห็นครั้งหนึ่งเนี่ยนะ ถ้าเราไม่พิจารณา สีเห็น รู้ทางใจนะเป็นรูปอะไรรู้ทางใจไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับนี่ก็เป็นอวิชชา หุ้มห่อโลก ทำให้เราไม่เห็นรูปนามที่กำลังปรากฏด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่เรานั่นไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเราดังนี้ ดังพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสกะปัญจวัคคีย์ในอนัตตลักขณสูตร ปัญจวัคคีย์พิจารณาตามคำตรัสสอน บรรลุพระอรหันต์เป็นพระอรหันต์พร้อมกันทั้งห้ารูปเพราะฉะนั้นเรื่องนี้สำคัญมาก อวิชชาหุ้มห่อโลก ถ้าวันวันหนึ่งเราปล่อยเวลาให้ล่วงเลยไป ขณะก็แล้วสองขณะก็แล้วสามขณะสี่ขณะ สิบนาทียี่สิบนาทีสามสิบนาทีชั่วโมง บางคนวันหนึ่ง สองวันก็แล้วอาทิตย์หนึ่งก็แล้วเดือนก็แล้วปีก็แล้วห้าปีสิบปีโอ้โห ยังไม่รู้เลยว่ารูปนามเนี่ยคืออะไร อ่าแล้วว่าอ้างว่าตัวเองเป็นชาวพุทธ ใช่ไหม ธรรมะไม่รู้ว่าธรรมะคืออะไรอ่า ธรรมะก็คือรูปนามที่กำลังปรากฏ ตามความเป็นจริง ทั้งทางตาหู จมูกลิ้นกายใจนี่เองไม่ใช่ตัวตนเกิดดับ นี่นี่อันนี้นะคือธรรมะนะ ไม่ใช่ว่า <laughs> ไม่ใช่ว่า ธรรมะไม่ไม่รู้จักธรรมะธรรมะคือไปนั่งหลับตาทำความสงบเห็นไหม ไม่ต้องไปนั่งหลับตาทำความสงบพิจารณาทันทีจิตจะสงบหรือไม่สงบก็พิจารณาลงไปสมมุติว่าจิตเราไม่สงบ เราก็นั่นอะ อวิชชาหุ้มห่อโลกแล้วเพราะเราไม่ได้พิจารณา หุ้มห่อใจเราอะใจเรามาเราบอกว่าจิตใจเราไม่สงบเราพิจารณาลงไป ไม่สงบไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับนี่คือสงบจากความเห็นผิด สักกายทิฏฐิสิ่งที่ต้องละก่อนกดมือถือ สัตติสูตร พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแก้ปัญหาของเทวดาที่มากราบทูลถามว่า สิ่งที่ต้องละก่อนในธรรมวินัยนี้ไม่ใช่โลภะ หรือราคะแต่ความเห็นผิดเป็นตัวตนสัตว์บุคคลสรรพสิ่งของเพราะฉะนั้น เมื่อเรา มีความ เห็นผิดคือสติปัฏฐานไม่เกิดเราก็พิจารณาลงไป สติปัฏฐานไม่เกิดไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับขณะนี้กำลังมีสติปัฏฐานการพิจารณารูปนาม สำทับโครมลงไป มีสติปัฏฐานการพิจารณารูปนามก็ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับนี่คือการลอกอวิชชาที่หุ้มห่อโลกให้ตกไปทีละขณะขณะ ขอยกคำตรัสของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่ท่องได้ขึ้นใจมานานแล้ว ตรัสกะ คฤหัสถ์นามโมคคราชมานพ สุญญโตโลกังอเวกขัสสุโมฆราชสทาสโตอัตนุทิฏฐิงอูหัจจะเอวังมัจจุตโลสยาเอวังโลกังอเวขันตังมัจจุราชานปัสสติเต ดูก่อนโมคคราช เธอจงพิจารณาโลกโดยความเป็นของศูนย์ ถอนอัตตานุทิฏฐิคือความเห็นว่าเป็นตัวตนเสียเช่นนี้ท่านจะข้ามพ้น ข้ามพ้น มัจจุราชได้ มัจจุราชย่อมไม่แลเห็นผู้มองเห็นโลกอยู่อย่างนี้ โมคคราชมานพพิจารณาตามบรรลุพระอรหันต์เป็นพระอรหันต์